สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม survivalcraft นะครับในโหมด ตายได้ครั้งเดียว <laughs> ตุยได้ครั้งเดียวนะตอนนี้โอ้โห อ่ะหลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทดสอบเกมนะฮะปรากฏว่าเกมยังใช้ได้งานใช้งานได้ดีอยู่นะฮะตอนนี้ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดเป็นรายวันดูซิว่าเราจะอยู่ได้สักกี่วันเนาะโอเค อันดับแรกเหมือนเดิมนะฮะ ไปตัด ตัดต้นไม้ก่อนตัดกิ่งไม้โอ้ยโอ้โห ครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าเราโดน วัวขวิดตายเลยนะตอนนี้นะต้องอยู่ไกลๆมันก่อนนะอย่าเพิ่งไปสู้กับมันเราสู้มันไม่ไหวหรอก โอเค วิธีสู้กับมันได้น่าจะใช้หอกอย่างเดียวนะ ใช้กระบองหนามตีไม่ตายนะมันอึดมาก อ่ะเดี๋ยวขอ ตัดต้นไม้ก่อน ต้นไม้ที่มันยืนต้นตายนะอืม ปึ๊บแป๊บหนึ่งฮะ สูตรเดิมนะฮะเราก็จะขุดดินเดี๋ยวขอตัดก่อนฮะตัดต้นไม้ที่มันนอนตายก่อนปึ๊บ เฮ้ย เรามีพ่อวัวสองตัวนะฮะแล้วก็มีแม่วัวอีกหนึ่งตัว เราสู้ไม่ไหวหรอกนะท่านผู้ชม อาหารที่เราจะหาได้ก็น่าจะเป็นพวก ฟักทองหรือไม่ก็พวกนกนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่มีอาวุธเลยนี่อ่านะเดี๋ยวขอ ตัดต้นไม้อีกนิดหนึ่งนะฮะ อุ๊ย เสียวมากเลย เสียวมากเลย เสียวพ่อวัวมาหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวเราจะขุดดินตรงไหนดีฮะท่านผู้ชม บริเวณไหนดี คืนนี้เราจะนอน ใต้พื้นดินก่อนนะฮะ โอเคไหม ตรงนี้ดีกว่าไหม ตรงนี้ดีกว่าโอเคใต้ต้นไม้ละดีสุดนะฮะท่านผู้ชม ว้าวตรงนี้ดีกว่าอ่ะ ขอขุดดินก่อน ปึ๊บ เพื่อให้เร็ว เดี๋ยวก่อนนะขอ ครับ โต๊ะครับก่อนดีกว่า ปึ๊บ อ่า โอเคนะ ปึ๊บอืม อ่ะ ปึ๊บอ่าเฮ้ยเขามีเรามีปลานี่ว่ากินปลาก่อนไหม นี่เขาแถมปลามาให้หนึ่งตัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอาหินก่อน เพื่อจะได้มาทำขวานได้ท่านผู้ชม ยังจำพี่อู๊ดได้อยู่หรือเปล่าบางคนลืมไปแล้วนะฮะ พี่อู๊ดกลับมาแล้วนะ โอ้โห อ้าวเจอหินแล้วเอานะฮะ โหมด ตายได้แค่ครั้งเดียวนะฮะเราจะตายไม่ได้ถ้าตายมันจะจบเลยนะท่านผู้ชม ดังนั้นมาลุ้นซิว่าพี่อู๊ดจะอยู่ได้สักกี่วันนะเดี๋ยวขอขุดหินก่อนหนึ่งอันแล้วก็ไปคราฟเป็นขวานหิน เร็วๆเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน โอ้โห ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม นี่นะฮะต่อไปเราก็จะเอ้ยเราทำไมเรามีสติ๊กอันเดียวปึ๊บอ่า นี่ไง ว้าวได้แล้วขวานหิน จะได้ขุดเร็วขึ้นนะโอเคไปต่อ นี่ เห็นไหม ขุดหินเพิ่มก่อน จะได้ทำเตาทำอะไรได้นะ เดี๋ยวก่อน เอานี่เอาหินมาประมาณแปดก้อนใช่ไหมทำเตา แล้วก็ทำเป็นอาวุธได้ด้วย ปึ๊บ <laughs> ปกติใส่แว่นนะตอนนี้ใส่ไม่ได้เลยเพราะมันมีหน้ากากอยู่ ใส่แว่นไม่ได้เลยอาจจะมองดูเบลอๆหน่อยพี่วุฒิอาจพี่อู๊ดอาจจะมองเบลอๆนะ ปึ๊บ ก็ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่นะฮะ แต่มันไม่เห็นชัดแจ๋วเหมือนใส่แว่นนะ นี่กี่อันเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวสร้างเตาก่อน เฮ้ยฝนตกอีกต่างหากโอ้ยอะไรกันนี่ ขอสร้างเตาก่อนนะฮะท่านผู้ชม นี่ได้เตาแล้วเอาละเดี๋ยวขอลงไปใต้ดินดีกว่าข้างบนมันมีฝนตกเดี๋ยวไม่สบายไป นี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยววางเตาตรงไหน วางเตาแถวไหนดีแถวนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมวางเตาแถวนี้นะ นี่โต๊ะคราฟก็ ใกล้ๆกับเตาโอ้โหเสียงฟ้าร้องนะท่านผู้ชม โอ้น่ากลัวมากเลย จะมีฟ้าผ่าหรือเปล่า นี่อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะฮะเอาชีวิตรอดในวันที่หนึ่งนะฮะ ในโหมดตุยได้ครั้งเดียว <laughs> เอาละเดี๋ยวขอเผาถ่านก่อน ปึ๊บนี่ได้ถ่านแล้วเราก็จะได้ทำทอสได้ มา เห็นไหมได้ถ่านแล้วหนึ่งก้อน อ้าว ปึ๊บนี่ได้ทอสมาสองอัน ติดข้างในอันข้างนอกอันหนึ่ง ตรงไหนดี เออตรงนี้ดีกว่าแล้วข้างนอกด้วยข้างนอกด้วย ปึ๊บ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 อ่า บริเวณ นี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม ว้าว ต่อไป เรามีไม้แล้วทำประตูก่อนนะเพื่อความปลอดภัยคืนนี้เราจะนอนใต้ดินนะท่านผู้ชม โหมดตายได้ครั้งเดียวนะเราจะต้องไม่ตายโอเคไหมเอาใจช่วยด้วย เราจะต้องไม่ตายเดี๋ยวก่อน ประตูปิดตรงไหนตรงนี้ได้ไหม โอเคได้เลยได้เลยนะฮะ ปื้อเห็นไหมเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะปู ที่นอน ประมาณเท่าไหร่ดี ขุดเผื่อเลย ปึ๊บ เราจะใช้ไม้ปาเก้ ปึ๊บ นี่ไง ไม้อยู่ไหน อ่า ไม้พออยู่ ตึ๊บ วางครับ อืม ว้า คราวนี้ก็นอนได้แล้ว เฮ้ย ไปล่าสัตว์ก่อนไหม เดี๋ยวก่อน ทำอาวุธก่อนสิ อาวุธ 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 เออ อืม เดี๋ยวก่อน ทำอาวุธเพิ่มก่อน อ่า ทำดาบนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ดาบเรียก กระบองหิน อืม กระบองหินนะ เอ้ย ยังไงวะ อ๋อ ฟึบ อ่า สองอันนะ ต่อไปหอก หอกอีกนะฮะ นี่ หอกอีกสอง เอาละเพียงพอ นี่ ว้าว เดี๋ยวก่อน เตรียมหอก เตรียม หอกแล้วก็กระบอง กระบองดาม ปะ <laughs> จะล่าวัวเลยไหม ล่าไม่ได้เราตายแน่ๆ ต้องล่านกดีกว่า เฮ้ย นก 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 อืม เพราะเรายังอยู่ในเลเวลหนึ่งอยู่นะท่านผู้ชมฮะ ย่อไป นี่ โอ้โห ฝีมือยังดี เก็บไข่นกก่อน ฝีมือยังดีนะฮะ เอาละ เก็บ เป็นเลย โอ้ย เปียกน้ำ โอ้โห ไม่น่าลงไปเลย รีบเข้าก่อน รีบเข้าก่อน รีบเข้าที่พักเราก่อน โอ้โห เดี๋ยวก็ป่วยหรอก เอ้า ปุ๊บ อ่า เห็นไหม นี่ <laughs> ย่างนกกินเลย จะได้ไม่เสียเวลา อ้าว ทัน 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 อ้าว เฮ้ย มีนกแล้ว อุ่นใจแล้วนะ ไม่อดตายแล้ว นกหนึ่งตัวยังไม่กิน เพราะว่าเรายังอิ่มอยู่เลย อ้าว เอาละ ปึ๊บ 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 นี่ เฮ้ย มันใกล้มืดแล้วท่านผู้ชมฮะ เฮ้ย เฮ้ย จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว ขว้างมันเล่นไหม ขว้างเล่นไหม ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า ใจไม่ถึงพอ เออ โอ้โห เดี๋ยวก่อน ดูก่อนว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้าง ที่จะเป็นทรัพยากรให้กับเราได้นะฮะ เดี๋ยวก่อน มีอะไรไหม นก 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 อีกตัว เอาไหม เดี๋ยวก่อน ขอตัดต้นไม้เพิ่มก่อน เผาถ่านเพิ่ม ใกล้มืดละ ใกล้มืดละ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับพี่อู๊ดกดด้วยนะฮะตอนนี้พี่อู๊ดกำลังจะทำคลิปเรื่อยๆแล้วอ้าวลืมทำขวานเพิ่มพอละแค่นี้ก่อนพอละพอละมันมืดแล้วมันลืดมันมืดแล้วโอ้โห แทนแทนแทน เอานะตอนนี้ขอกลับเข้าที่พักก่อนวันที่หนึ่งนะ เอาชีวิตรอดในโหมดตายได้แค่ครั้งเดียววันที่หนึ่งเดี๋ยวขอทำอาวุธเพิ่ม ให้ทำขวาน ขวานหินเพิ่มแม่ เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วเราต้องขุดหินเพิ่มเพราะหินหมดใช่ไหม โอ้ยข้างล่างมีทรัพยากรเพียบนะฮะหิน หินมีเพียบเลย อุ้ยเสียงหมาเห่าหมาเห่าหอนละ อุ้ยข้างบนมีอะไรเฮ้ยเราปิดประตูยัง อ๋อปิดแล้ว เฮ้ยเสียงหมี ออกไปดูไหม อุ้ย เสียงหมีมันกำลังกินวัวนะฮะท่านผู้ชมได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงหมีมันกินวัว มีหมาป่าด้วย น่าจะเป็นหมีนะไม่น่าใช่สิงโตไม่ใช่เสือนะ คิดว่าเป็นหมีนะ ออกไปดูไหมล่ะ ออกไปก็ตายสิครับ อย่าเสี่ยงเลยนะอย่าเสี่ยงดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอทำ อุปกรณ์เพิ่มก่อน ปึ๊บทำขวานหินเพิ่ม อืมขวานหินต้องทำเยอะเนาะ อ่า เฮ้ยฟึบ ขอทำ ทำขวานหินโอ้ เสียงอะไรหอนหมาป่าหอน เดี๋ยวขอทำขวานหินเพิ่มก่อน ฟืบกี่อันดี ทำเพิ่มทำเพิ่มเพิ่มอีกสองอัน เอาละ นี่หอกพอไหม หอกพออยู่ กระบองพอไหมพอเนาะ โอเค มาเห่าละมาเห่าละ ออกไปดูไหม สวัสดีอุ้ยไม่กล้าโผล่หัวออกไป กลัว ถ้ามันโผล่ไปถ้าเราโผล่ไป เราจะลงทันเฮ้ยไม่กล้าไม่กล้ากลัว กลัว ไม่กล้าโผล่ไปนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหกลัวมากๆเลยนะฮะ วันนี้วันที่หนึ่งนะท่านผู้ชมวันที่หนึ่งเราก็เอาชีวิตรอดได้อย่างสบายนะอ่ะเดี๋ยวขอขอหลับแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ขอหลับก่อนปึ๊บอ่าเอาชีวิตรอดในวันที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็เจอกันต่อไปในวันที่สอง เราทำวันละคลิปดีกว่าไหมวันละคลิปนะฮะ คลิปมันก็จะสั้นหน่อยนะท่านผู้ชมคงคงไม่ว่ากันนะโอเควันที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะออกไปดูข้างนอกที่มีอะไรบ้าง นี่เห็นไหม วัวหายไปหมดเลยใช่ไหม มันโดนหมากินแล้วอะ ใช่ไหม เมื่อคืนมันมีหมากับหมีใช่ไหม หรือว่าเสือหรือว่าสิงโตก็ไม่รู้นะฮะโอเค อ่ะวันที่หนึ่งก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันที่สองก็แล้วกันนะอุ้ยดูสิเสื้อขาดหมดเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปล่าหมีล่าวัวเอาขนนะฮะจะได้เอาหนังมาทำเสื้อได้นะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายในวันที่หนึ่งบ๊ายบายครับ เฮ้ยเป็นไรวะ